ไอ้แม็กซ์ไม่สนักการเข้าก็ไม่ได้หรอคะไอ้แม็กซ์นี่เราบอกว่าบอกว่าบอกอีเล่เนาะแต่หนูไม่ได้ติดโควิดนะไปไปไปไแต่หนูไม่ได้ติดโควิดนะคะเนื้พอหายใจหน่อยนื้หน้ามาก็จะกินดาวลูมบอดแมสผมลูกพ่อเยสซ์สอนไหมจำได้ปะตัว น้อจิมเดี๋ยวจิ้องเอนางเอกยังไม่เข้าฉากกันนะทุกคนคะข้าวหายไปข้าวหายไปครึ่งหนึ่งมันเนมมนนอนี่เิมีข่วออมเิเนยิววอยู่ไหนวะมาเข้าฉากจำแม่งใส่ปากนิวเลยจ้ะ โอ้ยตัวใหญ่รอยทุกคนที่นี่รอกินต่ออย่่ินะไม่เคยมีฉากไทนง่ายขนาดนี้นะแสดงเล่นดีขนาดนี้เลยสำหรับทีนงานก็ไม่มีฉากไหนที่หมุนเท่ฉากนี้เท่าันเลยบจิบแล้วเดี๋ยวสองสมเดี๋ยวขาบมี้เลตอนนี้งไ้แรงเพิแล้ว

จะเอาคินี้จะเอาคลิปนี้ลงเอาทำไมด้องเอาคนเล็กก่อนเหรอใช่อุนี่มันนี่มันไม่เลวไปเลยครับไปเลยครับไป่ลยครับ ทำเองทำเองด้วยนะมาม่านี้ด้วยนี้ยากมากตบีว่าเขาเป็เหมือนนางเอกเลยเว้ยอ้าวก็เขาเป็นนางเอกไหมล่ะเออนี่คุณไทยมาถาค่านี่คุณไม่รู้เขาเขาเป็นนางเอกปากคุณยิ้มนะรอก่อนี่กำลังพีคกันอะไรนเนี่ยถุยสามสามเดี๋ยวคณะนี้นะคะ ประเทศของเฮานะคะก็ได้อ้ขัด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 รับมือสถานการณ์อันนี้ไว้ไปไปไปต่อต่อควรจะเป็นหางโร่มเลี่ยนศูนย์สินค้านะครับควรจะเป็นการช่เราเลยปิดไว้นะครับควรยับยั้งการเชื่อ่แบบนี้ยับยั้งการเเยยีีโอดวค แ้ดูว่านจะเป็นควตัวนี้จะบาดแบบนักเลยนะครับนักดีเนะครับพี่เป็นจัาไมค่ะห้กหรจังหวัดีครับตาส้างห้างเรียบร้อยนะครับมันนักหล่นะครับตัวนี้รงพยาบาลชุดโงพยาบาลตปิดไปแล้วลุกเรียงไปเริ่บร้อยแล้วนะครับเข้าปิดกันหายันตกด้านเราวันน้นนางทำงานห้อกัสีู้ดเห็ยงอปตัวโตมครับ เขแหลกมะไปเลยมะพูดพูดทำไมพูดทำไมพูดกับใครหมดแล้วุยทไเนาะเทกเจ็ดร้อ